สวัสดีครับ
วันนี้น้องกันก็ยังอยู่ที่อาจารย์พลวัสวัฒน์นะคะ เราก็จะมาศึกษาในส่วนของสมเด็จวัดระฆังนะคะ ชุดนี้เป็นปิดทอง
เป็น Phra Somdej ปิดทองล่องชาด
ลองชาดนะคะ ถ้ายังไงน้องกันฝากงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ในส่วนของวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ
อ่ะอาหารเช้ามีไหม
อาหารเช้ามีค่ะ น้องกันก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ อาหารกาแฟ เครื่องดื่มต่างๆนะคะ น้องกันยังเลี้ยงเหมือนเดิมแล้วก็ในส่วนของนี้เราก็ยังเอาในส่วนของกล้องพันเอ็กแล้วก็คนอาจารย์สิทธิชัยไปให้ความรู้ในส่วนของงานนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็ในส่วนของเครื่องตรวจมวลสารเนี่ยก็ยังมีน้องกันกับพี่เชษฐ์ไปให้ความรู้ในส่วนของรายละเอียดในส่วนของเครื่องตรวจมวลสารอยู่แล้วนะคะ แต่ของค่าตรวจมวลสารเนี่ยเสียสามร้อยนะคะ ตามปกตินะคะ ในงาน
ใครมีพระ ที่ดูว่า น่าจะเป็นทองคำ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่แน่ใจก็
ไปยิงดู
นำไปเช็คนะครับ
ก็เราไปเจอกันวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ น้องกันยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ไม่มีพลาดสักงานนะคะ ก็อิ่มท้องอิ่มใจสบายกระเป๋ากลับบ้านกันนะคะ แล้วเราเจอกันค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ เจอกันค่ะที่ไปรษณีย์ไทย
หมายความว่ามีการลงรักสีดำก่อน
นี่ค่ะ ลงรักอ๋อ
แล้วก็ลงชาติสีแดงแล้วก็ปิดทองคำแผ่น
ก็ลงลงชาสีแดง อ่ะฮะอันนี้ครบสามชุดเลย
นะครับ ครับ พระองค์นี้น่าจะเป็น Phra Somdej พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม
อือหือ
พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ เป็นพระที่ จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ
อื ม
เจอพระแบบนี้เราจะเห็นความเก่าชัดเจน ไม่ว่าความเก่าของรัก ความเก่าของชาติ แล้วก็พระองค์นี้เป็นพระที่เก็บในพื้นที่เปิด
อืม
ก็เลยมีขี้ฝุ่นประกอบจับติด มีความเก่าลงมาเกาะจับติดนะครับ
ขี้ฝุ่นขี้ทราย
เป็นพระที่ดูง่าย พระที่เก็บไว้ในพื้นที่เปิดแบบนี้จะดูง่ายกว่าพระที่เก็บไว้ในหีบ
อ๋อ
เพราะว่าความเก่าลงไปเกาะจับติดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเจอความร้อนความชื้นอะไรเงี้ย มันก็สารพัดที่
มันง่ายแต่แต่ถ้าในหีบเนี่ยมันจะอยู่ที่ความอับชื้นอย่างเดียว
ใช่ในกล่อง
อยู่ในกล่องไม่มีอากาศระบาย
ที่ ที่ฝุ่นก็ไม่ลงไปจับเท่าไหร่
ใช่ค่ะใช่
นะครับ อันนี้พระเนื้อสวยนะฮะ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นชัดเจนว่าพื้นผิวมีความสูงความต่ำ
อืม
รักทองเป็นชั้นๆเลยนะเห็นไหม
เนี่ยทองคำแท้ก็ออกเหลืองอลามเลยนะคะ
เป็นพระที่สร้างให้สำหรับเจ้าขุนมุนนาย Phra Somdej พิมพ์ ของยุคปลายเป็นพระที่พบเจอมาก ทั้งนี้ก็เพราะว่าในสมัยรัชกาลที่สี่ มีวาระสำคัญหลายวาระ
หลายวาระ
แล้วก็แต่ละวาระก็มีการสร้าง Phra Somdej ไม่ต่ำกว่า แปดหมื่นสี่พันองค์ในแต่ละครั้ง
สี่พันองค์ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะครับ
แล้วมีการปลุกเสกเยอะมากนะคะในยุคนั้น
ครับ เพราะฉะนั้นพระยุคปลายจะมีให้เห็นเยอะ แล้วก็พุทธศิลป์ก็งดงามด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็เข้าพิธีใหญ่ด้วย
นะครับ ครับ เป็นพิธีของหลวงของพระเจ้าแผ่นดิน
ใช่ค่ะ วัดพระแก้ว
ดังนั้นนอกจาก สมเด็จโตเป็นประธานแล้วก็ยังมี ครูบาอาจารย์ทั่วประเทศสยาม
ทั่วประเทศไทย
ไปปลุกเสก
ร่วมงานปก
นะครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมพระสายวังถึงมีพระพิมพ์ของหลวงพ่อเงิน แสดงว่าหลวงพ่อเงินก็
พ่อเงินเข้ามา
ก็ถูกเชิญเข้ามาเหมือนกัน
เชิญเข้ามาด้วยเหมือนกันใช่ค่ะ
มีพิมพ์ของหลวงพ่อแก้ววัดเกอวัน
มาหมด
นะครับ
คือทั่วสารทิศนะคะทั่วสารทิศของเมืองไทยเนี่ยทุกคนก็จะเข้ามารวมที่วัดพระแก้วเพื่อเป็นการปลุกเสกพระชุดนั้นนะในปีนั้นนะคะ
ครับ
เป็นปีที่ปลุกเสกพระที่ใหญ่ที่สุด แต่จำพศไม่ได้นะ
นอกจากครูบาอาจารย์ที่ยังมีชีวิตก็ยังอัญเชิญ ครูบาอาจารย์ที่
ที่เสียชีวิตไปแล้วก็กลับเข้ามา
ครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเทพอุดร
ใช่ค่ะเยอะแยะมากมายนะคะในประวัติในประวัติเขียนไว้อย่างชัดเจนนะคะว่ามีการปลุกเสกชุดที่ใหญ่ที่สุดในเป็นพระสายวังเนาะ
หรือหลวงปู่ทวด นะฮะ ถ้าแบบนี้ พระพุทธคุณจะสูงกว่าวัดระฆัง เพราะว่า
เพราะว่ามันเป็นการปลุกเสกสองชั้น
ใช่ เป็นการปลุกเสก เป็นพิธีใหญ่
ใช่ค่ะพิธีใหญ่แล้วก็สมเด็จโตปลุกเสกแล้วรอบนึงแล้วก็นำมาเข้าพิธีในส่วนของวัดพระแก้วอีกรอบนึง
ครับ ครับ
อย่างเงี้ย
แต่ว่าใน
คนนี้เลยชื่นชอบกันเยอะ
ในแง่ของธุรกิจ เขาก็จะเล่นแต่ Phra Somdej พระระฆัง
วัดระฆังใช่ค่ะ
นะครับ แต่ว่าคนที่ ยึดในเรื่องของพระพุทธคุณ
เขาก็จะเล่นชุดนี้ก็เก็บเหมือนกันนะ
เจอพระแบบนี้ก็ ก็ชอบก็จะเล่นนะครับ
ใช่ค่ะ สายอนุรักษ์เราเนี่ยคือเราแบ่งเป็นสองฝ่ายอยู่แล้วก็คือทั้งเล่นรูปรูปพิมพ์ทรง
ครับ ครับ
แล้วก็พุทธคุณนะคะแต่ทั้งสองอย่างมันต้องมาด้วยกันเนาะ
ภาพแบบนี้ดูง่ายนะครับ
อือฮึ
สีขาวๆที่เราเห็นเนี่ยสีเทาๆเนี่ยก็เป็นลักษณะของขี้ฝุ่นขี้ผงไปเกาะจับติด
อืม
แล้วก็ทำให้พระเกิดมีความเก่า ลักก็มียับมีย่นนะครับ
ใช่ค่ะปูไตปูไต
เป็นพระที่ดูง่าย เนื้อ ก็มีมวลสารซ่อนอยู่ข้างใน
อ่าแล้วก็ลงก็ไป
สีเหลืองๆที่เราเห็นเนี่ยเป็นลักษณะของสีของน้ำลักที่ถูกคลุมไว้
ก็
นะครับ
อ๋อ
แต่เนื้อในจริงๆก็เป็นสีขาวแบบนี้
อืม
ถ้าท่านใดมีพระเยอะ แล้วเราว่าจะต้องมีพระที่เคยหัก แล้วก็จะเห็นว่า
เคยลองหักกันดูบ้างแล้วแหละ
เมื่อ เมื่อหักมาแล้วเนี่ยจะมีเนื้อในเป็นสีขาว
<laughs> เนื้อข้างในจะเป็นแบบไหนใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นนะคะในส่วนของเอ่อรูปลักษณ์ ลักษณะแล้วก็สิ่งพิมพ์นะคะของในส่วนของพระสายวังเนาะน้องกันก็ฝากไปด้วยนะคะแล้วก็ถ้ายังไงน้องกันฝากเรียนเชิญนะคะพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ของน้องกัน
พระพระแบบนี้ยังไม่เรียกว่าเป็นสายวังโดยตรงนะครับ
อืม
เพียงแต่พระเป็นพระที่ถูกสร้างใน ไว้แล้วแล้วก็นำมาลงรักปิดทองไว้อีกที
นำมาปลุกเสกอีกทีหนึ่ง
ในพิธีใหญ่
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
มันก็แยกได้เป็นสองอย่างเนาะทั้งสายวังแล้วก็ที่เราเล่นกันสมเด็จโต
ครับ ครับ
นะคะก็ถ้ายังไงน้องการฝากงานประกวดพระเครื่องนะคะของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะคะ ถ้าติดขัดหรืออยากรู้อะไรก็เราไปเจอกันในงานอาจารย์พลก็ยังเป็นที่ปรึกษาแล้วก็ยังให้ความรู้ในส่วนของ Phra Somdej สายวังแล้วก็สามหลวงให้กับเราเป็นอย่างดีนะคะถ้ายังไงน้องการฝากงานประกวดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ในส่วนของวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะ
อ่ะอาหารเช้ามีไหม
อาหารเช้ามีค่ะน้องกันก็ยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะอาหารกาแฟ เครื่องดื่มต่างๆนะคะน้องกันยังเลี้ยงเหมือนเดิมแล้วก็ในส่วนของนี้เราก็ยังเอาในส่วนของกล้องพันเอ็กแล้วก็คนอาจารย์สิทธิชัยไปให้ความรู้ในส่วนของงานนะคะแล้วก็ในส่วนของเครื่องตรวจมวลสารเนี่ยก็ยังมีน้องกันกับพี่เชษฐ์ไปให้ความรู้ในส่วนของรายละเอียดในส่วนของเครื่องตรวจมวลสารอยู่แล้วนะคะแต่ของค่าตรวจมวลสารเนี่ยเสียสามร้อยนะคะตามปกตินะคะในงาน
ครับ ครับ ใครมีพระ ที่ดูว่า น่าจะเป็นทองคำ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่แน่ใจก็
ไปยิงดู
นำไปเช็คนะครับ
คือจริงๆเนี่ยในส่วนของเราเนี่ยคิดจุดละสามร้อยบาทนะคะแต่แต่ส่วนใหญ่ในงานเราก็จะเคลียร์ให้อยู่แล้วนะคะก็เราไปเจอกันวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะน้องกันยังเลี้ยงเหมือนเดิมนะคะ
ครับ
ไม่มีพลาดสักงานนะคะก็อิ่มท้องอิ่มใจสบายกระเป๋ากลับบ้านกันนะคะแล้วเราเจอกันค่ะวันที่ยี่สิบสามกุมภาพันธ์เจอกันค่ะที่ไปรษณีย์ไทยขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ